สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะอ่ะ วันนี้มาดูหน่อย อำนาจ บารมีของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะอำนาจบารมีของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะอ๋อเช่นเดิมเป็น Random พลังงานโดยรวมดวงโดยรวมนะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังส่วนใครที่สนใจจะดูดวงหรือเช็คดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาเลย TRAIYA 369ในการตรวจเช็คและดูดวงส่วนตัวนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปพลังงานของความโชคดีขึ้นพลังงานบวกของช่องเราใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะคะพลังงานใบแรกเป็นพลังงานของคุณเป็นตัวตนของคุณถ้าพลังงานตรงไปต่อพลังงานไม่ตรงคุณจะไปต่อหรือเลื่อนผ่านก็ได้ขอดูหน่อยสิว่าอำนาจบารมีของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะแล้วพลังงานของคุณเนี่ยคุณเป็นใครตัวตนของคุณเนี่ยเป็นยังไง energy ของคุณเป็นอะไรดูซิโอ้โหหนึ่งไม้เท้าดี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  พลังงานดีนะเป็นพลังงานของคนที่แน่นอน คุณทำอะไรอยู่ตอนเนี้ยสำเร็จคุณได้รับโอกาสได้รับสิ่งที่ดีได้รับความสำเร็จเห็นไหมมันคือความสำเร็จมันคือความสมหวังมันคือสิ่งที่ดีมันคือสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า มันโอเคอะไรประมาณนี้นะมันคือความสำเร็จของคุณมันคือความสมหวังของคุณนะโอ้หนอโทษทีนะเช็ดกล้องเช็ดกล้องกล้อง ไม่แจ่มกล้องไม่โฟกัสอ่ะดูหน่อยดูหน่อยหนึ่งไม้เท้าก็ต้องบอกเลยมันคือแบบ เขาเรียกว่า ความสำเร็จอะที่คุณจะได้รับอะนะคุณได้เริ่มต้นทำอะไรหยิบจับทำอะไรเนี่ยการงาน หรือสิ่งที่คุณทำอยู่มันคือสิ่งที่ดีมันคือสิ่งที่สำเร็จมันคือสิ่งที่โอเคใช่เลยอ่ะดูหน่อยอำนาจบารมีอำนาจบารมีของคุณ ในตอนนี้เป็นอย่างไรเป็นอย่างไรบ้างโอ้โหอัศวินถ้วยข่าวดีสิ่งดีเรื่องดีมีเรื่องยินดีมีสิ่งดีเกิดขึ้นมีข่าวดีเข้ามา นะข่าวดีเรื่องการงานข่าวดีเรื่องการงานการงานจะแบบจะดีการงานจะดีหรือได้รับข่าวดีเรื่องการงานมีความสำเร็จในเรื่องการงานนะมีเรื่องยินดีเกิดขึ้นนะ มีแบบมิตรภาพที่ดี นะหรือว่ามีคนเอาข่าวดีมาให้หรือว่าคุณได้รับข่าวดีหรือได้รับความร่วมมือได้รับความช่วยเหลือเรื่องการงานหรือว่าการงานประสบความสำเร็จ นะเป็นที่น่าชื่นใจอะไรอย่างเนี้ยนะเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะอำนาจบารมีของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรอีกนะเป็นไพ่โอ้อัศวินถ้วยแล้วก็มาราชาถ้วยเลยมันคือความสุขคือความสมหวังคือความสำเร็จคือสิ่งที่สมบูรณ์คือความสมปรารถนาคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า เป็นพลังงานของความชื่นใจเป็นพลังงานของความสมหวังเป็นพลังงานของความสำเร็จในเรื่องการงานเป็นข่าวดีเรื่องการงานนะแล้วก็มีเกณฑ์ด้วยนะที่ช่วงนี้คุณอาจจะแบบ มีคนรักมีคนถูกใจมีคนถูกชะตาหรือมีคนช่วยเหลือมีคนเปย์คุณ มีคนเปย์ด้วยนะช่วงเนี้ยราชาถ้วยมีคนใจดีมีความมีเรื่องยินดีเรื่องดีใจมีเรื่องชื่นใจเกิดขึ้น นะถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็คือเป็นประมาณว่าได้เจอแต่คนที่ใจดีได้เจอแต่คนที่รักคุณจริงคนที่จริงใจและคนที่เมตตาคุณอะไรอย่างนี้ นะดูกันต่อดูกันต่อสิว่าอำนาจบารมีของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรอำนาจบารมีของคุณ5ถ้วย เอ้ยไม่ใช่5ดาบแล้วก็มา6ไม้เนี่ยเห็นไหม ปัญหาอุปสรรคหรืออะไรต่างๆคุณผ่านพ้นมันไปได้แล้ว นะการงานการงานหรือว่าอะไรที่มันติดมันขัดหรืออะไรที่แบบระหว่างทางอ่ะนะหรือความอะไรต่างๆของคุณเนี่ยคือคุณสามารถจัดการและผ่านพ้นกับมรสุมหรือปัญหาหรือวิบากกรรมหรืออะไรก็ช่างที่มันมาติดขัดในดวงชะตาของคุณได้นะไพ่6ไพ่5ไม้แล้วก็มา6ไม้ไอ้ไพ่5ดาบโทษทีนะ Five of Swords แล้วก็มา Six of Wands ก็ต้องบ่งบอกถึงว่าคุณจะผ่านพ้นปัญหาทุกปัญหาไปได้ความสำเร็จชัยชนะกำลังบังเกิดขึ้นนะกับชีวิตของคุณชัยชนะและความสำเร็จกำลังจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณอำนาจวาสนาบารมีของคุณนะอำนาจบารมีของคุณเป็นคนที่ใจดีนะเป็นคนที่มีเมตตาเป็นคนที่มีความพร้อมที่จะมอบ ความมีน้ำจิตน้ำใจความใจดีความเมตตาความรักให้กับผู้อื่นเสมอ เลยนำมาซึ่งความสำเร็จเลยนำมาซึ่งชัยชนะที่อยู่เหนือปัญหาอยู่เหนืออุปสรรคหรือว่าอยู่เหนือ สิ่งชั่วร้ายทั้งปวงอยู่เหนือ พลังงานลบทั้งปวงนะดูกันต่อซิอำนาจบารมีของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรอีกนะเป็นไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์เป็นไพ่ของคนที่มีแรงดึงดูดเป็นไพ่ของคนที่มีมนต์คาถาเป็นไพ่ของเทพีพระจันทร์เป็นไพ่ของคนที่สามารถควบคุม ความรู้สึกของตนเองภายในได้อย่างดีแล้วเป็นคนที่ มีพลังงานแห่งจิตวิญญาณของ เซนส์ความรู้สึกรางสังหรณ์ที่แม่นยำ นะคุณอาจจะเป็นแบบแม่หมอพ่อหมออาจจะเป็นนักทำนายทายทักนักพยากรณ์ นะหรือเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีพลังอำนาจอยู่ในตัวอยู่แล้วด้วยนะ มีพลังลึกลับมีพลังลี้ลับนะอยู่ในตัวอยู่แล้วด้วยนะอำนาจบารมีของคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรอีก เป็นไพ่เดอะฟูลนะเป็นคนที่รักอิสระเป็นคนที่ ไม่ชอบผูกมัดเป็นคนที่ รักความเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบความสุขความสบายชอบชิลๆนะเป็นคนที่ ประมาณว่ามีความสุขและพร้อมจะมอบความสุขให้กับคนรอบข้างด้วยนะเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นเป็นพลังงานของการหลุดพ้นเป็นพลังงานของความเป็นอิสระเป็นพลังงานของผู้ที่พร้อมที่จะออกไปเผชิญต่อโลกกว้างพร้อมที่ จะออกไป ท้าทายใน สิ่งต่างๆที่ตนเองอยากลองอยากรู้อยากเรียนอยากทำอยากอะไรอย่างเนี้ยนะเป็นการที่แบบเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีเริ่มต้นความสุขที่ดีเป็นการเริ่มต้นความอิสระที่ดีนะ ดูกันต่อสิว่าอำนาจบารมีของคุณในช่วงนี้ในตอนนี้เป็นอย่างไรอีกไพ่เด็กถือถ้วยโอ้โหมันเด่นแบบ โอ้นะมันเด่นเรื่องความสุขความสมหวังนะมันเด่นเรื่องความรักมันเด่นเรื่องการเริ่มต้นมันเด่นเรื่องแบบอะไรที่แบบเริ่มอ่ะคุณเริ่มต้นทำอะไรอยู่หรือว่าได้ทำอยู่แบบมันคือความสุขที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันคือความสำเร็จมันคือความสมหวังมันคือความชิลๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้เลยนะอำนาจบารมีของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรอีก2เหรียญ ไพ่สองเหรียญการ balance การปรับจูนการควบคุมสถานการณ์การปรับจูนการ balance ชีวิตการ balance อะไรได้อย่างดีการบริหารจัดการในสิ่งต่างๆนะ ไม่ว่าคุณจะผ่านพ้นหรือเจอปัญหาอุปสรรคใดมาหรือพบสิ่งใดมาที่เป็นพลังงานลบๆหรือเป็นเรื่องราวที่ไม่สบายใจคือคุณสามารถบริหารจัดการหรือคุณสามารถที่จะเขาเรียกว่ายังไงอ่ะควบคุมหรือ balance มันได้อย่างดีนะคะ เนี่ยคุณสามารถเขาเรียกว่าควบคุมบริหารนะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์หรือสถานการณ์หรือเรื่องราวหรือปัญหาใดๆเนี่ยนะคุณสามารถ balance ชีวิตได้อย่างดีเลยนะหรือเข้าใจในสัจธรรมเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดในสิ่งที่คุณพบมานะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่คุณสามารถจัดการหรือ balance ได้อย่างสมดุลเลยการ balance การสมดุลเรื่องอารมณ์ก็ดีเรื่องความรู้สึกก็ดีนะแล้วดูอำนาจบารมีของคุณในช่วงนี้อีกเป็นอย่างไรอำนาจบารมีของคุณในช่วงนี้สามดาบเห็นไหมพูดอยู่เมื่อสักครู่เนี้ยไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรมาเรื่องเสียใจปัญหาหรือเรื่องอะไรต่างๆที่มันเป็นพลังงานลบหรือที่เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันอยู่ในช่วงแห่งความรู้สึกที่ไม่โอเคอย่างเงี้ยไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาคุณสามารถ balance หรือปรับเปลี่ยนปรับปรุงหรือบริหารหรือว่า balance สิ่งเหล่านั้นได้อย่างลงตัวนะ ได้อย่างลงตัว อำนาจบารมีของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรอีกนะห้าถ้วยสำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะติดอยู่กับสถานการณ์แห่งความเสียใจความเศร้าใจความรู้สึกแบบ รู้สึกไม่ดีนะในเรื่องอะไรก็ช่างนะอะเอาเป็นเรื่องแห่งความผิดหวังในอดีตที่คุณเจอมานะเอาเป็นเรื่องแห่งความผิดหวังในอดีตที่คุณเจอมาแต่ทีนี้เหมือนว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งนั้นกำลังจะหลุดพ้นจากจุดนั้น กำลังจะหลุดพ้นจาก ห้วงอารมณ์ห้วงความรู้สึกนั้นนะอำนาจบารมีของคุณในช่วงนี้นะเดทเนี่ยทุกอย่างจะสิ้นสุดทุกอย่างจะจบสิ้นนะไม่ว่าคุณจะเคยเสียอะไรมานะเสียใจเสียความรู้สึกเสียคนรักเสียของรักเสียอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยนะคือทุกอย่างจะสิ้นสุดทุกอย่างจะจบสิ้นนะในสิ่งที่ร้ายๆในสิ่งที่แบบเหมือนกับว่ามันจะหลุดพ้นในจะจบสิ้นกับปัญหาหรือเรื่องราวในอดีตที่ มันไม่โอเคนะคุณกำลังจะสิ้นสุดกับสิ่งตรงนั้นกับจุดตรงนั้นแล้วชีวิตเหมือนกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นความสุขใหม่ตั้งต้นกับสิ่งอะไรแบบที่คุณแบบเริ่มต้นแล้วคุณรู้สึกว่ามันเริ่มมีความสุขขึ้นเริ่มดีขึ้นเริ่มโอเคขึ้นเริ่มแบบ happy ขึ้นนะคะ มาดูกันต่อซิว่า อำนาจบารมีของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรอีกเนี่ยทุกอย่างจะคลี่คลายสถานการณ์จะคลี่คลายปัญหาจะคลี่คลายเรื่องร้ายจะคลี่คลายนะอะไรที่ไม่ดีจะจากไปจะสิ้นสุดไปนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ดีบุคคลความรักความสัมพันธ์หรืออะไรที่มันไม่ดีอุปสรรคเคราะห์โศกเคราะห์ร้ายอะไรต่างๆเนี่ยกำลังจะออกไปกำลังจะจากไปกำลังจะหมดสิ้นไปหรือ คุณกำลังจะได้ทำอะไรสักอย่างที่เป็นการสละ เหมือนกับว่า ยอมตายเพื่อให้ได้เกิดใหม่อะยอมสูญเสียยอมสละยอมอะไรสักอย่างอะเพื่อให้ได้ rebirth ใหม่ได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะเพื่อให้ได้กลับมาใช้ชีวิตที่เริ่มต้นแห่งความสุขความชิลความโอเคใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะ อำนาจบารมีของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรอีก4เหรียญโอ้โห แล้วก็ Wheel of Fortune เนี่ยเห็นไหมเหมือนทุกสิ่งอย่างกำลังจะผ่านไปนะแล้วก็ตามมาด้วย The Tower โหเป็นพลังงานที่รุนแรงนะพลังงานหนักเลยตอนท้ายเนี่ย2เหรียญ3ดาบ5ถ้วย Death 6ดาบ4เหรียญ Wheel of Fortune ปิดท้ายด้วย The Tower ก็แสดงว่า จักรวาลหรือพลังงานของคุณหรือดวงของคุณเนี่ยหรืออะไรก็ช่างเนี่ยเขากำลังล้มกระดานล้างกระดานให้คุณใหม่ล้างดวงให้คุณใหม่ล้างชะตาให้คุณใหม่แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นหมายถึงว่าสิ่งหลายๆกำลังจะสิ้นสุดหรือกำลังจะจบสิ้นนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณจะได้หลุดพ้นจาก คนไม่ดีเรื่องไม่ดีปัญหาไม่ดีหรือหลุดพ้นจากสภาวะความรู้สึกที่มันไม่ดีกับความรู้สึกของคุณนะจะได้หลุดพ้นจากสิ่งตรงนั้นนะโชคชะตานะไพ่ Wheel of Fortune คือโชคชะตานะโชคชะตากำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านนะเอาสิ่งที่ร้ายๆสิ่งลบๆหรือพลังงานลบๆเนี่ยออกไปจากดวงชะตาของคุณแล้วสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นมาทดแทนชีวิตกำลังจะได้หลุดพ้นได้เริ่มต้นใหม่ได้เริ่มมีความสุขใหม่ได้เริ่มการดำเนินชีวิตใหม่ที่คุณแบบ รู้สึกว่าชิลๆมีความสุขสบายเป็นอิสระแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเค อะไรอย่างเนี้ยนะเกิดขึ้นนะคะโอเคประมาณนี้นะคะอ่ะขอให้ มีความสุข ขอให้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดี โชคชะตาที่ไม่ดี เรื่องไม่ดี หรืออุปสรรคที่ไม่ดี แล้วก็ขอให้ชีวิตมีแต่ความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้านะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามกัน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ